ตบดิ
บอกแล้วไง
เอา สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ <laughs> รายการ RTSky Cardfight นะครับ อีกเช่นเคย วันนี้เราจะมารีวิว อ่า รีวิวอะไรวะพี่
ไม่รู้
แม่ให้กูอ่านก่อนก็ได้
เออ
อ่า วี จี ที V C P ศูนย์สาม นะครับผม
พูดก็พูดได้ไม่พูดแต่แรก
ก็กูรู้ไหมล่ะว่ามันโค้ดอะไรอ่ะ กูอ่านก่อนก็ได้
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอามาเอาให้จบอ่ะ
ไม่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 เอาให้จบละ
เอา
มันจะฉีบอกก็ออกเว้ย
กรรไกรก็มีเนี่ยกันคือกรรไกรมันมีอยู่ตรงเนี้ย
กันไกลก็มีด้วย
ไม่ไม่คือเมื่อก่อนมันได้ไง
ก็เมื่อก่อนมันใช้เล็บมึงได้
มันมันมันปรับเกรดอะ ปรับเกรดเทป
ปรับเกรดเทป
ก็ขอบคุณทางบริษัทคิดแอนคิดนะครับที่ได้สนับสนุนสินค้าชิ้นนี้มาให้เราได้รีวิวกันอีกแล้วนะฮะก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราอาจจะให้ตินเป็นผู้ดำเนินรายการหลักไปเลยก็ได้เพราะเดี๋ยวจะขายช่องให้มันละ
กู
อืม
กูไม่ซื้อนะ กูก็ไม่ไม่
ไม่ไม่เขามันเป็นการบังคับขาย
เฮ้ย ก็เอ่อในทุกๆแพ็คของ ซี พี สาม นะครับจะมีตัว เอส พี แพ็คแถมมาให้ก็จะมีนารุโอราเคิล โกใช่ไหมแล้วก็ นูบาเนาะ
บ้า
อันนี้ทำไมมันดูเหมือนมีฝุ่นๆหน่อยเลย หรือมันเศษแป้งก็ข้างในก็จะเป็น
เพิ่งแกะสิวเมื่อกี้นะ
ไม่มันมีฝุ่นมาจากไหนวะ
ข้างในมีขนแมวหาเลย
อ้าว
เพิ่งแกะสิวพลาสติกออกเมื่อกี้นี่เอง
ก็เนี่ยข้างในก็จะมีพวกกีฟ ใช่ไหมแล้วก็จะเนี่ยเป็นพวก ของต่างๆที่เป็นฟอยล์นะแล้วก็เป็น full art ด้วยนี่อันนี้ได้เป็นตัวเริ่ม นะครับก็
ตัวเริ่มเก่าวะ
ก็ตัวเริ่มของก็ก็ตัวเริ่มอ่ะมันก็คือตัว
อัน
ก็ก็คือตัวเริ่มอ่ะ
เริ่ม
ไม่อัดเก่าวะ
art เก่าเหรอไม่นะ
หรอ
นี่แล้วก็
จำอัดเก่าไม่ได้ละ
trigger สามสีสี่ใบ
เย่
นะอ่ะก็ใครอยากได้ก็หาซื้อกันได้นะแต่ว่าอันนี้ก็จะแบบ ด
น่ะ
ู
อ๋อ
สวย
มัน
อ๋อคือมันจะสุ่มใช่ไหม
ใช่
ว่าเป็นของแคนไหน
คือ คือถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้อย่างละสีอ่ะก็สามารถไปหาซื้อแบบเป็นแพ็คแยกได้เพราะว่าคือข้างในมันก็จะเป็น trigger แล้วก็เป็นเอ่อพวกกิฟต์แล้วก็จะอาจจะมีตัวอย่างอื่น
ตัวอย่างอื่น
แต่อันเนี้ยเท่าที่เห็นมาก็คือมีแค่สี่แบบมันจะมีแค่ไลออนเท่านั้นที่คนสั่งพิเศษเท่านั้นถึงจะได้นะครับ มาก็สำหรับตัวซองข้างในนี้มาดูกันเลยดีกว่านะว่ามีอะไรบ้าง จริงๆช่องอื่นเขาเปิดกันไปแล้วแหละแต่ช่องเราช่วงนี้ช้าเนาะ
ใช่
เพราะว่าเราติดปัญหาหลายอย่างมากๆเลย
ขี้เกียจนั่นแหละ
อืม เอ้ย
เฮ้ย
ดูดูจากคนหลังกล้องแต่ละคนก็รู้ละโดยเฉพาะกูเนี่ย
ขยันแต่ละคน
คือคือจริงๆแล้วอ่ะจะบอกว่าขี้เกียจถามว่าถูกไหมมันก็ถูกแหละแต่คืออีกประเด็นหนึ่งคือเราได้สินค้าตัวนี้จาก เค เค แต่ว่าคือผมมาสั่ง ที ดี ไว้แล้ว ที ดี มาวันศุกร์
อืม
ก็เลยต้องรอไปเอา ที ดี ก่อนเพื่อที่จะไม่ได้จะมาถ่ายพร้อมกัน
อืม
นะอ่ะระหว่างคู่นี้เราก็เปิดดูกันเลยเนาะเอ้ยเดี๋ยวก่อนตามธรรมเนียมแล้ว มันมี วี อาร์
อืม
ห้าใบ
ห้าใบ
ทีนี้เนี่ย
กูแทงโกก่อนเลย
แทงโกเลย
เออ กูแทงเลย
เด็กโกตายเหรอ
เอ้าก็แทงให้แม่งตายเลย
แล้วใครละสามตัว
คือสมมุติสมมุติถ้าในกรณีที่มันออก เอส วี อาร์ ทายกันว่าใครใครเอาอะไรอะ
มันมีอะไรบ้าง
เพราะยังไงคนแพ้ก็ไม่ได้ซื้ออะไรอยู่แล้วแหละช่วงนี้ไม่มีตังค์
อืมมันใช่ไม่มีตังค์กันหมดอ่ะ
มีอะไรบ้าง
ก็แหละมึงเห็นปะแค่นั้นอะโกโกอ่ะ
น่ะน่ะตามนั้นน่ะ
คุณอารู้แล้วกัน
นารู้นะ
เออตามเวตามเวพี่จีอ่ะ
สองตัวที่เหลือเอาไปเลย
เออสองตัวที่เหลือมึงเอาไปให้หมดเลย
เอางี้ โคลิน
อ่ะ
ไอ ไอ เอ็ม อาร์ เลย
อ่า ไปไป
อ่ะ
สองแรกวางพีคเลย
โกครับผมซองแรก นูบา
โอ้
รอยอนเอ้ยไอไอเนี่ยเมื่อก่อนอะโคตรเก่งตอนเอาไปเล่นกับมาเจส
อืม
และก็เป็น อะไรวะเนี่ย
อะไรวะนะ
เฮ้ย วี อาร์ มาอันแรกเลยวะ
โอ้
เอ่อนูบา
นูบา
อ่ะ
สวยอยู่นะสวยอยู่นะ
อันแรกเลยเฮ้ย
อันแรกเลย
ถ้าตามสถิติแล้วอ่ะ วี อาร์ ติดกันนะ
อืม
อืม
มีความเป็นมีความเป็นไปได้ทางทฤษฎี
ดูซิว่า ใช่วะ
<laughs> เปิดส่องก่อนก็ได้
นูบาเฮ้ย อ๋ออันนี้กับอันนี้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้สีมันใกล้กัน
อืม เยอะละนูบาเยอะละ
นารุพีจีเนี่ยได้แล้วเอาไม่ใช่ว่ะ
อุ้ย
เป็นโคโค่
โคโค่
จริงๆไอโอราเคิลสายนี้ก็อยากเล่นอยู่เหมือนกันนะ
อืม
น่ารัก
มันเก่งด้วยแหละ
มันน่ารัก
แต่ถ้าเป็นยุคยุคแรกอะที่ไม่ใช่ V อะอันนั้นคือโคตรเก่งถ้าเอาไปเล่นตอนนั้นอะ
เหรอวะ
นารุเอ้ยจริงๆเมื่อก่อนเก่งจริงโคตรเก่งเลยแหละ นูบา พีจีนูบาแล้วก็
นูบา
ใครวะ ใส่เมกัส
อืม
นะ อันนี้เป็นสามอาร์เราเพิ่งรู้แล้วเนี่ย ซองต่อไป นูบา อันนี้โก
โกโกโก
แล้วก็ นูบาเอ้ยไอไอนี่เมื่อก่อนมัน เอ่อที่เล่นกับเบรกไลท์ป่ะ
มันแบบวะ ไหน
ตัวเนี้ยใช่ปะ
เนี่ยเฮ้ยอันนี้โกเลย
อ้าวไอ้เหี้ยโกเลย เชี่ยเท่อยู่นะ
อันนี้ธรรมดานะสามอาเอ้ยเดี๋ยวก่อนลืม
โคจิกิคอนโก น่าจะใช่ เพราะว่ามันมันมามันก็ยุคแรกมันก็ไอ้นี่ไง
อืม
วี อาร์ ไว้ตรงนี้กัน
ยุคแรกมามาตัวเดียว
แช่
ใช่ใช้คำว่ายุคแรก
อ่ะ นารุครับ โอราเคิล โอราเคิลอีกตัวหนึ่งแล้วก็ นารุแล้วก็อีกเดไซนี่ตัวนี้เก่ง
อุ้ย
เก่งมาตลอดแล้วก็หายากมาตลอด
เก่งมาตลอด always
ใช่
always เก่ง
อ่ะไอ้นี่นะคุณคุณว่ะนูบา
นูบา
เออนารุ โก้นี่ไงตัวสายกระโดดไลท์เอเซล
กระโดดไลท์
แล้วก็เป็น
ตัวกระโดดไลท์
อ่ะนี่ไง
ล่ะ
วี อาร์ มาเลยเลเวนแฮน
แล้วก็วี อาร์
อันนี้ วี อาร์ ไม่ติดกันเว้ย
แต่อยู่ในแถวเดียวกันนะ
จะอยู่ในแถวเดียวกัน
แต่ ก็โอกาสได้เปรียบสูง นารุครับ
น่ารู้
นารุอีกทีหนึ่ง โก้เอาไปเล่นกับไอ
โก ใช่ตัวตี้
ตัวนี้ แล้วก็เป็น นารุ
นารุ
อ่าอันนี้ วี อาร์ โอเค ติดแล้ว
ติดกันละ
เมื่อกี้อาจจะสับไปนิดนึงก็ได้
อ๋อ
มีความเป็นไปได้อยู่แล้ว
สลับตำแหน่งอะไรเงี้ย
อ่ะโอราเคิลครับ โก้ เวอร์มิเลียนวานารุคามิ
อืม
แล้วก็อ่ะนี่ไง
เย่
ชัดเจนน่าจะอยู่ติดกันเหมือนเดิมนี่สี่แล้วนะขาด
อยู่ติดกัน
ขาดหนึ่งวะ
อืม
มีห้าตัว
มีห้ามีห้า
มีห้ามีห้าคันหนึ่ง
อุ๊ย
ห้าตัวตัวที่ห้านี่คือซ้ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็น
ไม่ใช่
อะไรมีสองอัน
รอยอนโกนารุนุบา
โอลา
โอราเคิล
โอราเคิล
อ๋อ
อ่ะนุบาครับ โอราเคิล นุบาอันเนี้ยก็คือต้อง
นุบา
วี อาร์ โอราเคิลแล้วล่ะนี่ไง
นี่ไงเรียบร้อยครบ
ชัดเจนครบห้าใบ
ห้าใบ
โอเค เออชุดนี้มี เอส พี ป่ะวะ
นั่นสิ
ต้องดูที่หน้ากล่องไม่เป็นไรช่างมันแล้วกัน เพราะที่เปิดมานี่ยังไม่เจอ เอส พี เลยนะไม่มีใช่ไหม
อืม
โอเคนุบาครับ นารุคามิ นุบาอีกทีหนึ่งแล้วก็รอยอน
โนบา ลอยัน
อ่ะอันนี้เอาไว้เล่นกับอันเฟส
อืม
ต่อไปนุบาเหมือนเดิมนารุ แล้วก็นารุ แล้วก็เอ่อโก
โก
ไอ เอ็ม อาร์ คืออะไร
ไอ เอ็ม อาร์ คือที่มันเป็นโคลินในร่างเอเซลแล้วก็มีลายเซ็นปั๊มทอง
อืม
อ๋อ
บอกว่าผลิตมาร้อยใบแล้วนะ อ่ะนารุครับ นารุอีกทีหนึ่งนารุว่ะ
นารุนารุแล้วก็นารุ
ไม่มีเลียนวะ
และก็นารุ
นาก็นารุ
เอ้ยแต่อันนี้กล่องหนึ่งสองตัวโอเคเลยนะ
อืมสองนารุ
เออได้อยู่นะ อ่ะ โอราเคิล โก
ถึงคล้ายๆเดิมเลย
โกทีหนึ่ง แล้วก็อานารุคามิเอ้ยอันนี้ใบใบแรกนะเนี่ย
นารุ ใบแรกใบแรก
เล่นคู่กัน
ใช่เบรกไลท์
เมื่อก่อนเป็นเบรกไลท์กับไอ้นี่ไง แต่โคตรขี้โกง
ตอนนี้ก็ยังดูเป็นเบรกไลท์อยู่นะ
อืม
อ่ะรอยอนครับโอราเคิล โอราเคิล อ่ารอยอน
อืมอันนี้เหลือง
ไอ้นี่ลีเจียน
จริงๆรอยอนอันนี้ไม่ได้เล่นแล้วอ่ะ
อืม
ช่วงเนี้ย ไม่รู้อนาคตจะเล่นหรือเปล่า
เรียกว่าจะเหลือสักกี่แคนดีกว่าที่เล่น
นุบา รอยอน รอยอนเฮ้ยพาโลมิเดสใบแรกเพิ่งมาและก็นุบา
เออใบแรก นูบา
อันนี้ก็ใบแรกมั้ง
อืม
จริงพาโลมิเดสเนี่ยอยากให้ได้สองใบเอาไปใส่
ใช่
deck เล่นมันเก่งอยู่
อืม ใช่
คิดถึงเมื่อก่อนตอนยุคแรกๆที่มันมาตลอดเลย
ตอนแรก
เมื่อก่อนเก่งเปล่าไม่รู้แต่โคตรสวยเลยอะ
ๆสวย
เฮ้ยเก่งนะเมื่อก่อนอ่ะ
ไอ้ฟอยแรกอะ
จริง
ฟอยเมื่อก่อนโคตรสวยเลยฟอยหน้ากล่องอะ
ฟฟอยสวยแล้วก็เมื่อก่อนอ่ะเก่ง
อืม
ถ้าเทียบกับสเกลพลังเมื่อก่อนอ่ะมันเก่งจริง
อืม
อ่ะนี่รอยอนครับ นุบา นี่ไงมาแล้วสองตัว
เอ้ย นี่ไงใบสอง ได้ใช้
ติดเลยเว้ย
อุ้ยย่อ
เอ้า
อ่ะสองตัวติดเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกไม่มี
อ่ะ
เอส พี อ่ะ
ไหนบอกไม่มี เอส พี วะ ดึงดึงดึง
มีเปล่าดูดี
เอส วี อาร์ วี อาร์ สาม อาร์ สอง อาร์ อาร์ เดียว
ไม่ได้เขียนบอกไว้มาเอ้ยแต่ปกติ เอส พี มันต้องออกห้าแสดงว่าอันเนี้ยห้าซองที่เหลือเนี่ยน่าจะต้องเป็น เอส พี หมดแล้วนะ
ต้องเป็นเอส พี หมดแล้ว
เอ้ยถ้างั้นก็ดีดิ เอส พี อีกตัวหนึ่งที่อยากได้พาโลมิเดสมี เอส พี ป่ะวะ
ไม่รู้อะ
อยากได้พาโลมิเดส เอส พี ป่ะ
มีน่าละสอง
ลองดู
อาร์ เอ้ยปกติสอง อาร์ มี เอ พี อะ
มีนะ
เป็นสอง อาร์ สาม อาร์ ใช่ไหม
ใช่
อืม
อ่ะโกครับ
โก้โก้โก้
นารุเอ้ยไอ้นี่ใบแรกปะเนี่ย
เคยนะ
เออตัวตีหมื่น
ที่เมื่อก่อนมันติดอีเลเซอร์
ใช่
อืม
เหมือนจะเห็นใบแรกด้วยนะ
เออ อันนี้แหละ
โอราเคิล แล้วก็นี่ไง เอสพี
เนี่ย เอส พี
ยิงด้วยแต่เป็นกาโมว่ะ
ชมอ
กาวมอ
เฮ้ยสวยนะ
สวยสวย
น่าจะติดกันแล้วล่ะ เอส พี อ่ะ
อืม
ยังไงก็คงจะเหมือนกัน
มันมันเข้มเข้มอ่ะ
ใช่
มันดูเป็นโกสายมันดีอ่ะ
สวยจริง อ่ะนุบา นารุ นุบาอีกทีหนึ่งแล้วก็เบดิเวีย
เออ
รอยอนเห็นเมื่อกี้เต้พูดถึงว่าความมันมืดๆมันดูเป็นสายโกนึกถึงไอ้โกเมื่อก่อนตอนที่เลนมันเล่นอ่ะ
อืม
อืมไอโกมังกรอ่ะ
ที่มันเป็นโกโกสายความมืดอ่ะเอออันนั้นอ่ะอยากให้มันกลับมาทำอีกนะ นูบา รอยอนอ้าว แล้วก็รอยอนอีกทีหนึ่งแล้วก็อ้าวอันนี้ไม่ใช่เอส
อ้าว
พี
ไม่ใช่เอสพี
แสดงว่าเนี่ยเอสพี
นี่สามารธรรมดา
แสดงว่าไอ้ที่เหลือเนี่ย
เอ้ย เอส พี มีสี่ใบเหรอ่ะ
เอส พี เมื่อก่อนมันสี่หรือสะหรือห้าเนี่ยแหละจำไม่ได้ละ
หรือไม่ก็สาม
ก็อันนี้อันนี้คืออันสุดท้ายละ
มาสามไฮนะ
ซ้ำก็ไม่เป็นไร
สาม
อ๋อ โอราเคิล โอราเคิลโอราเคิล
โอราเคิล
โอราเคิล
โคโค่โอราเคิล อ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่ว่ะ
แต่โอราเคิลอยู่ดี
แต่ก็โอราเคิลอยู่ดีอ่ะ <laughs> แล้วก็โอราเคิลอยู่ดีอ่ะ
โอเคก็สรุปก็คือเป็น เอส พี ติดกัน วี อาร์ ติดกันนะครับตามสูตรตรงนี้ใครที่อยากได้ก็ไปตาม
ตามสูตร
<laughs> ไปไปหยิบหยิบให้มันแบบติดติดกันอ่ะ
ไปหยิบหยิบอืมลองหยิบหยิบตามตามดู
ประมาณนี้เนาะ
ก็ร้านไหนเปิดเปิดออกมาก่อนก็หยิบอะไรติดกัน
อืม เปิดบล็อกใหม่ก็ลองหยิบดู
ใช่ก็จะประมาณนั้นนะฮะก็สำหรับชุดนี้ก็มีประมาณนี้นะครับซึ่งคืออันนี้ผมบอกก่อนว่า ไอ้ ซี พี ตรงนี้ผมไม่ได้สั่งมาด้วยตัวเองดังนั้นมีเปิดให้ดูแค่คลิปเดียว แล้วเพราะว่าที่เหลือคือไปรอ บี ที เอานะครับก็สำหรับคลิปนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ